สวัสดีครับพ่อใหญ่สำลิดรักต่างวัย
สบายดีมินตาสาวลาวรักต่างวัยค่ะ
เสาร์วันนี้วันที่ยี่สิบวันศุกร์แล้วครับมื้อนี้
<laughs> วันศุกร์แล้ว
วันศุกร์ที่ยี่สิบหนึ่งอาทิตย์ที่มินตากลับมาเนาะเอามื้อนี้จะมาเฮ็ดกับข้าวสู่เมียกินก่อน
มาเฮ็ดหยังกิน เมนูหยัง
เมนูเพิ่นบ่เคยเฮ็ดเมนูซุปผักติ้ว
ข้อยก็ยังงงอยู่อะซื้อมาเฮ็ดแนวใดกินข้อยคิดบ่ออก
ซุปผักติ้วสมจิ้วคนลุกแกงใส่ปลาดุกกินแล้วมีแฮงแต่ว่า
อืม
อันเฮาจะบ่ใส่ปลาดุกเฮาจะใส่ปลาทู
ใส่ปลาทูบ่ อืม
ยี่สิบบาทได้สองตัวนะครับครับอ่าผักนี่มาจากพุ่นเด้เอามาจากอ่ามันน้องสาวเมื่อวานนี่หมักน้ำลวกหมักน้ำหมักถั่วของเฮาแล้วก็นี่เพิ่นน่ะต้มต้มข้าวโพดนะครับอันนี้ข้าวโพดต้มอันนี้ถุงเกลือ
อืม หมักน้ำหมักถั่วของเรา ข้าวโพด ได้ฮอดเกลือ
อันนี้เกลือนี่เกลือห้าที่วัดโอ้หนักเลย
ห้ากิโลฮอดอยู่เดะน่ะ
นี่เกลือ เกินเกินห้ากิโล <laughs> อ่ะว่าอะไรก็มาจวดเลยนะครับอันนี้ใส่หมักพริกขั่วหอมขั่วกระเทียมขั่วนะครับ
ดำมืดแลบ่เลยเนาะ
แมน
แลบ่เลย
แหล่แหล่หรือแหลก
แล
แหลก
แลดำดำ
แหล่แหล่แปลว่าดำ
เออ
โอ้อันก็ให้มันไหน
สาวแหล่บ้านนาน่ะ
สุกเด้
<laughs> สาวแหล่บ้านนาป๊าโถแบ็กกราวด์ข้างหลังมาหยังนี่
ไป
พู้นห้อยไว้พู้นน่ะ
อ๋อเอามามาชมนะ
<laughs> เบิ่งดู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 ป๊าโถ
ตัวนี้ตัวนี้เป็นหอมพ่อใหญ่สำริดลักซื้อไว้อ่าหก
ร้อยซาวบ่
หกกิโลร้อยเศร้า
ป๊า
อันนี้ร้อยเศร้า
จั่งซี้แหละที่ก็
หอมศรีสะเกษนะครับ
อืมเขาเจ้าซื้อมาขายได้กำไรบักหลายเนาะ
<laughs> แม่น
ป๊า โถ
ครับที่ส่วนมากเข้าไปซื้อเทื่อละเก้าบาทเขาอันมาก
มันได้น้อยหน่อย
ได้ประมาณไหนประมาณกำมือหนึงนี่ล่ะ
เออ
เก้าบาท
อันนี้ร้อยซาวนี่ป๊าโถกินได้บ่โดนเนาะ
ร้อยเศร้านี่ คันมาแบ่งใส่กำมือนี่ได้บักกำไรเกินครึ่ง
อืมป๊าโถมื้อนี้คือเท่แท้ <laughs>
อีหยังเท
เบิ่งทรง
โอ้
ทรง
มันฮ้อนละ
เอาเสื้อทับในแล้วก็หมวกใส
มัน่ มันมันหยามเด้เฮ้ย
<laughs>
คนเฮาเฮาใส่แบบใดมันก็หยาม
โอเคตำอิหยังบักพริกบ่
มักพริกมักพริกหัวหอม
หัวกระเทียม
กระเทียมคั่วใส่กันเอาคั่วหอมสุกก่อนเด้จังค่อยเอามักพริกแห้งใส่มันบ่มีบักพริกพริกดิบก็เลยเอาบักพริกแห้ง
พอโถ บ่คิดพ้อซื้อเนาะบัก
อ่ะ แล้วทีนี้ก็มาใส่ปลาทูปลาทูมิ้นตาแก้วไว้ละ
บักพริกเราก็ปลูกบ่ได้กิน
บักพริกบ่บ่ได้ผลมักแตงปลูกชุดสองก็เกิดแล้วแต่ว่า
บ่รู้ว่าสิได้กินบ่
จักสิจั่งใด
ปลูกยากแล้วเพราะว่ามันร้อน
มันร้อนมันก็ใบกรอบใบเหี่ยว
แม่น สู้แดดบ่ได้
ผสมกับดินผสมกับดินบ่ดี อ่า ตำปัดทูแล้วก็ นี่
มีบักถั่วนำ
นี่หมกถั่วนำใส่หมกถั่วพร้อม
ซื้อมายี่สิบบาทเนาะ
อันนี้ปลาเอาอันหมัก อันนี้
ผักติ้วยี่สิบบาท
ผักติ้วยี่สิบบาทบ่ฟักทำลางคนเขาเจ้าก็จะเอามาฟักก่อนเด้
บ่ฟักดอกเรา
อันนี้บ่ฟักดอก
อืม
เดี๋ยวถ้าหมักถั่วเพราะมันสิยาว มาตัดตัด หมักถั่วใส่สองหน่วย
มา บักถั่วก็หวานหวานเดะ
อืม อันนี้หลายเด้นี่ถือว่าได้หลายมากนี่
หลาย
จะมาตำเลย อืม
แสดงคนปลูกบักถั่วหั้น อั่น ความรักหวานบ่
หวานหวานมากๆอือหืออันนี้หอมเตรียมเตรียมใส่
อืม <laughs> ขี้โพก็ใหญ่
ใหญ่แต่โผบ่
<laughs> ใหญ่แต่ขี้โพบ่ไตขี้โพบ่ใหญ่บ่สิบ่ <laughs> อยากเว้าแบบนั้นบ่
<laughs> อย่างอื่นก็ใหญ่กล้ามก็ใหญ่คือกัน
<laughs> มือเขินแล้ว
<laughs> ครับเว้า
เว้าหยอกเนาะพี่น้อง
ซื่อโพด <laughs> ไต้ขี้โพ
คันบ่เว้าหยอกมันก็บ่มีแนวหัว
ไต้ท้องน้อยของน้องคือสิใหญ่เนาะคือจั่งอั่น ตลกเพิ่นว่า บ่ไต้ท้องน้อย
<laughs> คันบ่เว้าหยอกมันก็บ่มีแนวหัว
อะตำให้มันมุนจักหน่อย
บ่ใส่ผ้ากันเปื้อนเนาะ
บ่
ป๊าโถหอมแท้หอมว่าบัดนี้
เสียดายหมักอันในหมักงาเราซื้อมาไว้โดนเนาะ
อืม
ในหมักงาซื้อมาไว้โดน
บ่ใส่มันก็แซ่บคือเก่าล่ะ
อืม ซุปผักติ้ว สมจิ้วคนลุกมุ้ย
ข้อยว่าเอาหมวกออกได้ซะว่าคือโจรแท้วะ
โอ้ยเอาหมวกใส่หมวกเป็นโจร ตายแล้ว
บัดนี้เอาหมวกออกคือตำรวจบัดนี้
เอาคือตำรวจบัดนี้เอา เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยบัดนี้
<laughs> ตำป๊ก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 
โอเค
ได้แล้วบ่
หอม หอมใส่ลงไป
ผักหอม
ผักหอม ตำใส่กัน
อืม
ตำให้มันเข้ากันสักก่อนจั่งค่อยสิใส่น้ำค่อยสิใส่น้ำปลาแดก
อืม ใส่น้ำบ่
อืม
น้ำคือหลายแท้
หลายบ่
อืม นี่
โอ้
ครึ่งหม้อนี่
ก็บ่ใส่เบิดดอก เมนูบ้านๆอีสานอีกเมนูหนึ่งนะครับ
ใส่น้ำ
ใส่น้ำปลาร้าใส่น้ำปลาแดกต้ม
น้ำเป็นครึ่งหม้อ
<laughs>
ระวังฟงใส่หน้าเจ้าของเด้อ
โอ้ ปรุง
ลืมใส่เครื่องปรุงซ้ำบัดนี้ บ่ใส่เกลือบ่
ใส่เกลือเกลือ ใส่น้ำขวดนั่นแหละเด้ใส่น้ำขวดหอมละ
บ่ เจ้าเอาเกลือตัวใดคั่ว
ขวดเกลือนี่แล้วเกลือไหม้นี่แล้ว
อืม
ทดสอบเกลือได้จากดิน
อืม
บ่แม่นได้จากน้ำบาดาลเด้ ที่เกลือบ้านดุงนี่เขาเจ้าเป็นเจาะน้ำบาดาลลงไปแล้วก็สูบสูบขึ้นมาแล้วก็
อืม
ปล่อย
อ๋อที่เราไปอั่นคำชะโนดเห็นหั้นบ่
เออ
อันนั้นเพิ่นสูบเอา
สูบขึ้นมาเป็นเจาะบ่อบาดาล
อื ม
คืออยู่ใต้ห้างน่ะมันมันสิเป็นน้ำเข้มเลยล่ะ
โอ้
เจาะขึ้นมาแล้วก็มา
เอามาต้ม
บ่ต้ม
บ่ต้มเลย
ก็เอามาเป็นไหนาเด้ท
เอี่ออ๋อสูบมาใส่ไหนา
เป็นไหนาที่ว่า ไหนาแดดแดดไหม้
เออ มันก็แห้ง
มันก็แห้งกระแท่นกันการต้มนี่ล่ะ
โอ้
พอดีมันแห้งมันแห้งแล้วเขาเจ้าก็ไปตัก
เป็นอีกคนละแบบเนาะ มื้อหน้าไปแล้วไปเบิ่งสูตรแบบนี้ก่อน <laughs> ได้แล้วบ่อะนะ คือตำจั๊วะๆๆๆดูดๆแล้วบัดนี้
โอ้โห ดูดปะ
เออ
ดูดดี
เออ ใส่น้ำลงไปแล้วมันเหนียว
อืม
เฮ้ย
อืม
เทถิ้มบ่ <chuckles> เทถิ้มบ่
<laughs> ทำตาเห็ดขวมนี่คือสิ่งที่ห้องน้ำปั่นลูกตกเฮียนเนาะ
อือฮึ
อือหือ
เอาใส่จานเก่าหั้นล่ะ
เอาใส่จานเก่ามันนี่ล่ะ
อืม
ปาดพี่น้อง เบิ่งไงอาหาร
ปะโถ่ ว้า
อาหารโคกนี้สี่สิบบาทนะครับ อือหือ
สี่สิบบาท พอดีจานหนึ่ง ป๊อ
มื้อนี้สี่สิบบาทนะ
เราเราเราต้องแบ่งเฮ็ดสองจานนะมันกินบ่เบิด
แม่นแบ่ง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 ไว้ กินบ่เบิดดอก
มัน มันสิบ่เป็นของเก่า
มื้อนี้คั่วกับไอ้ใส่ ใส่กับอ่าข้าวข้าวเหนียวข้าวไก่น้อยชุดสุดท้ายแม่นบ่
อืม
อือหือ ปักสักหน่อย ดึง ตึง
อืม ตึง
ตึง
อ๋อ
<laughs> มาก็มากินข้าวนำกันบัดนี้ เนี่ย กับลวกหมักน้ำเต้า หมักถั่ว